สามลักษณะกับความรักที่ใช่สำหรับใครที่กำลังคบหากันอยู่นะคะเราอยากรู้ว่าคนที่เราคบหาอยู่เนี่ยนะคะ มันใช่ความรักที่เราตามหามันใช่ความรักที่ใช่หรือเปล่านะคะสังเกตจากอะไรนะคะเราไปดูกันเลยนะคะว่าใช่หรือเปล่านะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะความรักที่ใช่นะคะไม่ต้องเหนื่อยมากค่ะไม่ต้องไปแย่งใครไม่ต้องไปต่อสู้กับใครเพื่อที่จะได้มานะคะความรักที่ใช่นะคะจะเข้ามาในเวลาที่เหมาะสมนะคะเหมาะเจาะและลงตัวนะคะถ้าความรักไหนที่เข้ามาแล้วนะคะเอ่อมันใช่แต่ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนั่นก็คือความรักที่ไม่ใช่ค่ะ ข้อสองนะคะความรักที่ใช่นะคะจะมาในรูปแบบเกื้อกูลกันนะคะเป็นพลังงานที่ดีนะคะไม่ใช่ไม่ใช่พลังงานลบ สามนะคะความรักที่ใช่นะคะ ไม่มีโปรโมชั่นนะคะ สามารถนะคะสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายนะคะ นะคะอันนี้ก็คือนะคะลักษณะความรักที่ใช่นะตรงกับใครบ้างนะคะ คนอื่นเจอประสบการณ์เรื่องความรักที่แย่นั่นไม่ได้แปลว่านะคะตัวเราเองจะต้องเจอนะคะประสบการณ์ความรักแย่ๆแบบนี้ ใครเห็นด้วยนะคะ เม้นมาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ